สวัสดีครับ นี่คือรายการ tonkza รีวิวนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมได้มีการ แนะนำหนังสือเล่มหนึ่งไป ที่ชื่อว่าปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะนะครับคอนเทนต์ที่เป็นการแนะนำหนังสือเนี่ยคิดว่าจะมีอาทิตย์ละตอนนะครับอาทิตย์ละเล่มที่เราจะมาแนะนำหนังสือกันทีนี้พอพูดถึงหนังสือนะครับมันก็มีอยู่เล่มหนึ่งที่ผมต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็นเล่มที่น่าสนใจแล้วเพิ่งออกแล้วก็เนื่องจากว่า มันก็คืออาชีพการงานของผมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แนะนำในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราเชื่อในสิ่งที่เราใช้อยู่นะครับมันก็ไม่ใช่การรีวิวเพราะว่า tonkza รีวิวเนี่ยจะเป็นรายการรีวิวที่เป็นของที่ใช้เองและซื้อมาเองแล้วเจอด้วยตัวเองสิ่งที่พูดก็จะเป็นไปตามความคิดครับบางอันมันอาจจะเป็นแบบ นูบๆนิดนึง ไม่ได้เป๊ะมากไม่ได้แบบว่ามีการ research ข้อมูลหรือทำการบ้านอะไรมาเลยแต่มันคือการที่ ใช้ด้วยประสบการณ์จริงๆคือในความตั้งใจของผมเนี่ยที่ทำรายการรีวิวเนี่ย สังเกตดูว่าบางอย่างคนเขาก็ไม่พูดถึงกัน เพื่อที่อย่างน้อยเวลาถ้ามีคน search จะได้มีข้อมูลเป็นข้อมูลนะครับในการรีวิวเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ช่วยจับตัดสินใจหรอกเพราะว่ายังไงเราจะซื้ออะไรเนี่ยมันก็ต้องตัวเราเองนั่นแหละครับมันเป็นเหมือนความเชื่อ คนเราก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันไปท่านใดที่อยากให้ผมรีวิวอะไร อยากรู้อะไรถ้าผมพอจะก็คอมเมนต์มาได้ครับถ้าผมพอจะมีหรือพอจะหามารีวิวได้เนี่ย มีคนเดียวบอกว่าอยากให้ช่วยรีวิวหน่อยถ้าผมทำให้ได้เนี่ยไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ยผมก็จะทำครับหนังสือที่วันนี้จะมาแนะนำมาชวนอ่าน ก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตตอนความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน คือตัวนี้ครับเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเป็นซีรีส์หนังสือเนี่ยมีทั้งหมด8เล่มแล้ว ผมมีครบเลย นะครับ ใครอยากรู้รายละเอียดก็ลองไป แอด Facebook sim789.com นะครับพิมพ์เลยครับ sim789 ในช่อง search Facebook อ่ะแล้ว .com เป็นภาษาอังกฤษ dotcom มันก็จะขึ้นอัตโนมัติอะครับแล้วก็เป็นเนี่ยรูปดร.ไก่สวยๆเนี่ยครับอยู่ข้างหน้าสีแดงๆเนี่ย ก็กดเข้าไปดูเพื่อดูรายละเอียดเพื่อรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็มีหลายเล่มครับแต่ว่าเล่มนี้วันนี้ผมพูดถึงเล่มนี้ก่อนเล่มนี้มันเพิ่งออกนะครับเล่มนี้แตกต่างจากเล่มอื่นๆคือส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะพูดถึง เรื่องราวของตัวเลขความหมายของเลขต่างๆที่มันผสมกันเลขที่ควรใช้ไม่ควรใช้แต่เล่มนี้มันชื่อตอนว่าความคิดเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนเล่มนี้ผมอ่านจบแล้ว มันแตกต่างกับเล่มอื่นๆคือ มันจะมีเรื่องของการ ให้กำลังใจ เป็นอย่างเงี้ยครับ ยกตัวอย่างที่เนี่ยสุ่มเปิดมาก็จะเป็น artwork ให้กำลังใจและคำอธิบายนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ย ด้านหลังเนี่ยยังมีเกร็ดความรู้นะครับ เรื่องของความสำคัญในการร้อยเรียงเบอร์มือถือ ซึ่งถ้าใครที่ดูอยู่เนี่ยแล้วเกิดคำถามอะไรบางอย่างกับคำว่าเบอร์มือถือเนี่ย ก็ลองดูครับลองศึกษาดูนะครับ ถ้ามีคำถามมันจะดี คนเราเนี่ย ถ้าตัดสินไปเลยเนี่ยมันจบเลย แล้วมันจะอยู่แค่ระดับสติปัญญาเท่าที่เรารู้ แต่ถ้าเรามีคำถามเนี่ยมันจะเกิดการค้นคว้าหาข้อมูล แล้วเราจะรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น หนังสือเล่มนี้ราคา 165 บาทนะครับ เป็นพิมพ์4สีเลยกระดาษอาร์ตมัน อย่างดีครับ ก็อ่านง่ายเหมือนเดิมครับ เพราะว่าหนังสืออะไรที่ต้องซ่าเนี่ยรับรองว่าคนทั่วไปเนี่ยย่อยง่าย นะครับ อ่านง่ายอ่านเร็วแล้วก็เพลินตรงที่ว่ามันช่วยเพิ่มพูนอะไรบางอย่างของเรา ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะมีรีวิวเรื่องของเบอร์มือถือที่ผมใช้อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะได้รีวิวกัน วันนี้มาแนะนำหนังสือก่อน เพราะว่าก็หาอ่านดูครับ ตอนนี้คือหน้าร้านเขาปิดอยู่ใช่ไหม ก็สั่งซื้อได้ใน Facebook sim789.com ที่บอกนะครับ แล้วก็มีรายการเป็นรายการเปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต จะออนไลน์วันพุธกับวันพฤหัสนะครับ ซึ่งรายการนี้แหละ ผมก็เป็นคนทำเอง เป็นงานที่ผมทำอยู่ผมเป็นคนถ่ายแล้วก็ตัดต่อใส่กราฟิก เป็นประจำทุกวันนี้เป็นงานที่ทำมาหากินนะครับ เรียกได้ว่าจริงๆแล้วที่ผมทำรายการนี้ได้ก็เพราะว่าดร.ไก่เป็นสปอนเซอร์เหมือนกันนะครับทำให้เราแบบว่า ไม่ต้อง เป็นทุกข์ร้อนเรื่องการหาเงินมากนัก ก็ต้องขอบคุณซิม789ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือมีหน้าเว็บครับ sim789.com เข้าไปดูความหมายเบอร์มือถือได้ ซึ่งเว็บไซต์อันเนี้ยก็ต้องซ่าเป็นคนทำครับ ต้องซ่าสามารถทำเว็บได้ครับ ออกแบบเว็บไซต์ได้ครับ แล้วก็เป็นคนอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เช่นกันครับ ก็เป็นผลงานที่ Yes 365 ทำอยู่กับซิม789เนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็กำลังจะพรุ่งนี้ผมจะครบ 21 วันตามตั้งใจแล้ว เจอกันใหม่กับรายการต้องซ่ารีวิวครับ รีวิวอะไรก็ได้โตแล้วรีวิวแม่งได้ทุกอย่างครับ อยากให้รีวิวอะไรเม้นต์มาเลยครับ สวัสดีครับ